ของมูลนิธิใหญ่ของประเทศไทยนะครับ ที่จะมาให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับเรื่องของอาสาสมัครครับ ท่านแรกนะครับ ท่านมาจากมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ เป็นหัวหน้าอาสาสมัครนะครับ คุณวิรุณสมพันธ์สาธิตครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งนะครับ จากมูลนิธิป่อเต็กตึ้งนะครับ ท่านเป็นผู้ช่วยหัวหน้าแผนกอาสาสมัครนะครับ คุณเสน่ห์บุตรนาคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะฮะทั้งสองท่านที่มาพูดคุยกับผมนะครับรวมถึงน้องๆต้องขอบคุณน้องๆด้วยนะฮะที่อุตส่าห์มารวมตัวกันนะครับคำถามแรกครับ ประเด็นอาสาสมัครครับ อยากจะให้ ทางเจ้าหน้าที่เล่าหน่อยนะครับ ว่าขั้นตอนในการรับสมัครอาสาสมัคร มันมีขั้นตอนอย่างไรครับ ของร่วมกตัญญูก่อนนะครับ
ทางส่วนของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ ขั้นตอนในการรับอาสาสมัครใหม่เข้ามานะฮะอยู่ในองค์กรนะครับก็จะมี
ครับ
ขั้นแรกเลยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นหัวหน้าสนในพื้นที่นั้นๆนะครับ สมัครผ่านมา แล้วหัวหน้าสนเนี่ยจะเป็นผู้คัดกรอง แล้วส่งเข้ามาที่ส่วนกลาง
หัวหน้าสนหมายความว่าไงฮะหมายถึงเป็นตำรวจนะฮะไม่ใช่สนนี่คือ
ก็คือแต่ละท้องที่ แต่ ไม่ใช่ก็ จุดของมูลนิธิต่างๆเนี่ยมันก็จะใช้ร่วมด้วยกับสน
อ๋อครับ ครับ
เราก็จะใช้ตัวแทนแบบนี้เหมือนกันนะแต่ละท้องที่หมายถึงว่าแต่ละสนเราใช้เหมือนตำรวจเรียกเหมือนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
อืม ครับ ครับ
ก็จะมีอาสาในจุดนั้น
อืม
นะครับ แล้วก็ถ้าอาสาสมัคร ที่ต้องการจะเข้ามานะครับ ก็จะสมัครเข้าทางผ่านทางหัวหน้าสนนะหัวหน้าสนก็จะทำการคัดกรอง
อ๋อนี่คือการคัดกรองก่อน
ก่อนครับผมก่อนที่จะเข้ามาส่วนกลางที่สำนักงานใหญ่
ขั้นแรกเลย
เพื่อให้กรรมการกลางอาสาสมัคร
อ่ะ
พิจารณาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะฮะแล้วส่วนขั้นตอนที่2นะฮะเราก็ จะมีการสัมภาษณ์สุ่มสัมภาษณ์
ครับ
นะฮะว่าคุณเป็นใครมาจากไหน
อืม
ทำอะไรมาปัจจุบันประกอบอาชีพอะไร นะฮะแล้วก็ สัมภาษณ์ผ่านเสร็จปุ๊บเราก็จะมีการกรอกใบสมัครซึ่งในใบสมัครนั้นก็จะมีกฎระเบียบของมูลนิธิ
ครับ คือชัดเจนอยู่แล้วว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง
ชัดเจนอยู่แล้วฮะ1 2 3มีขั้นตอนการปฏิบัติ
อืม
นะครับ แล้วก็จะมี ว่าถ้าคุณปฏิบัติผิด
ครับ
เรามีบทลงโทษอะไรยังไง
ครับ
นะฮะแล้ว
พอกรอกไปสมัครเสร็จก็ส่งเข้าไป
ครับ
แล้วไงต่อฮะหลังจากนั้น
พอเสร็จปุ๊บก็ รอเพื่อที่จะอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
อันนี้คือถือว่าสมัครผ่านถึงได้ไปอบรมต่อถูกต้องไหมฮะโอเคงั้นผมไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ
รอฝึก ครับ ถูกต้องครับ ครับ
ทางป่อเต็กตึ้งนะครับขั้นตอนเป็นยังไงฮะมีความใกล้เคียงกันไหมครับ
ทางของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง ใกล้เคียงกันคือมันจะแตกต่างกันหมายความว่าเกี่ยวกับของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งเนี่ย
ฮะ
เราจะมีการระบบเกี่ยวกับเรื่องเก็บข้อมูลก็คือซอฟต์แวร์ตอนนี้เราใช้ระบบนี้มาทั้งหมดเลย
ฮะ ฮะ
สามารถที่จะมีการตรวจสอบได้หมดเลยจะกด รายชื่อใครต่างๆ
หมาย
รายชื่อจะรันออกมาหมดเลย
หมายถึงอาสาสมัครใช่ไหมฮะรายชื่อของอาสาสมัคร
ใช่ฮะอาสาสมัครใช่ครับใช่แล้วก็มีการกรอกข้อมูลมีอะไรต่างๆโดยการผ่านมาเนี่ยคนที่จะมาสมัครเนี่ยจะต้องผ่านจากหัวหน้าจุดกับรองหัวหน้าจุดคือไม่ใช่ครับ
อ๋อก็มีการเก็บข้อมูล อ๋อก็คล้ายๆกับตรงนี้
อันนี้คล้ายๆกัน
จุดรับผิดชอบสนแต่ละสนรับผิดชอบถ้าผ่าน
อ่า ครับ
กลั่นกรองมาจากหัวหน้าจุดกับรองหัวหน้าจุดเรียบร้อยแล้ว ก็มาเขียนใบสมัคร
เหมือนกัน
ใช่ฮะแล้วเสร็จแล้วมันก็จะต้องมีทาง ผู้กำกับสน
ครับ
แต่ละพื้นที่เนี่ยใครที่จะอยู่พื้นที่สมมติอยู่บางกอกน้อยเนี่ย
ฮะ ครับ
ผู้กำกับหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นสัญญาบัตรขึ้นไปเนี่ยจะต้องเซ็นรับรองมา
ครับ
ว่าเป็นอาสาสมัครของมูลนิธิถึงจะนำมาสมัครรายชื่อทั้งหมดที่เข้ามาในมูลนิธิแล้วก็จะมาเขียนใบสมัครอีกทีหนึ่ง
แล้วมีการตรวจประวัติอย่างที่ทางร่วมทำไหมฮะมีการ
มี ของผม
สัมภาษณ์หรือเปล่าท่านหรือไง
มีสัมภาษณ์ด้วยมีสัมภาษณ์มีสัมภาษณ์มีสัมภาษณ์ด้วยนะง่ายๆว่าลักษณะว่าคุณเข้ามาเนี่ยสมมติมา20 คนอย่างเงี้ยเราจะต้องมีการสัมภาษณ์กันด้วยว่าคุณได้ ผ่านการอะไรมาบ้างทำงานที่ไหนอยู่ที่ไหนแต่เราจะเอาคนในพื้นที่เพราะว่าในคนในพื้นที่เนี่ยเราสามารถจะถ้ามีปัญหาอะไรเราสามารถที่จะตรวจสอบได้
นะ
ใช่ไหมครับ
ก็คล้ายๆกัน
คล้ายกัน
ครับแต่ในส่วนที่เพิ่มเติมของทางร่วมนะครับก็จะคือมีการพิมพ์ลายนิ้วมือทะเบียนประวัตินะฮะซึ่งเราก็จะเก็บไว้
มันยังไงครับ เหมือนกัน เช่น
นะฮะเผื่อเราสงสัยอะไรหรือว่ามีข้อสงสัยเราได้ข้อมูลอะไรมาเราทะเบียนประวัติเนี่ยไปขอความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเช็คว่าคนนี้เขามีประวัติอะไรไหม
ใช่ สามารถตรวจสอบได้เลย
ฟังดูแล้วมูลนิธิทั้งสองมูลนิธิก็มีขั้นตอนในการคัดกรองอาสาสมัครค่อนข้างเข้มงวดนะ
เข้มงวด
ค่อนเข้มงวดมากครับ
เข้มงวด
ไอพิมพ์ลายนิ้วมือนี่คือเป็นเรื่องใหญ่นะเนี่ยผมว่า
เรื่องใหญ่มากเพราะว่านี่ตอนนี้ก็ของเราก็ระบบการทำงานเนี่ยเรากำลังพัฒนาองค์กรของเราอยู่ในขณะนี้นะมูลนิธิ
ครับ
ฮะ
ของอาสาสมัครนี่จะพัฒนาจะเริ่มตั้งแต่ เนี่ยสิ้นเดือนเนี่ยจะต้องรีบส่งเอกสารทั้งหมดเลยแล้วก็จะมีการพิมพ์ลายนิ้วมือส่งตาม
ฮะ
สน.ต่างๆให้รับผิดชอบเข้ามา
ครับ อ่ะคราวนี้คือขั้นตอนนี่คือขั้นตอนที่ปฏิบัติอยู่
ครับผม ใช่ครับใช่
ครับ
ใช่ใช่ที่ปฏิบัติ
และสุดท้ายเลยเนี่ยก่อนที่จะเป็นอาสาสมัครเต็มตัวเลยนะฮะคือในขั้นตอนสุดท้ายคือการรับบัตรประจำตัว
ยังไงครับมี อ๋อยังไงฮะอะไรเนี่ย
นะฮะ การรับบัตรประจำตัวเนี่ยสถานีปุ๊บต้องเข้าไปศาลเจ้าของมูลนิธิ นะฮะ
อืม
ซึ่งผู้บุคคลทั่วไปก็เข้าไปกราบไหว้กัน
ครับครับ
นะมีการทำพิธีสาบานตน นะพอหลังจากสาบานตนเสร็จ
อ๋อ ฮะ
ปุ๊บว่าเราจะประพฤติตนอยู่ในสิ่งในกรอบในศีลธรรมอันดีงามเราจะไม่นอกลู่นอกทางไม่ฉกฉวยเอาทรัพย์สินของผู้ประสบภัยอะไรเงี้ยถ้าเกิดใครนอกลู่นอกทางเนี่ยขอให้ตัวเอง
ฮะ
และครอบครัวมีอันวิบัติมีอันเป็นไปภายใน3 วัน 7 วัน
โอ้นี่ เล่นของแรง
นี่ เราจุดธูปสาบานกันในศาลเจ้าเลย
ทางตั้งทำไหม
เหมือนกันครับเหมือนกันเช่นกันใครที่มา
ฮะจุดธูปสาบาน ฮะ
สวมเครื่องแบบมูลนิธิป่อเต็กตึ้งนี่วันแรกที่ก้าวเข้ามาปุ๊บเนี่ยได้รับบัตรปุ๊บเหมือนกันจะต้องเข้าไปไหว้หลวงปู่ไตรองค์ของเราไปนมัสการเสร็จแล้วจุดธูปไหว้บอกเลยเขาจะมีคนกล่าวนำเช่นกันเหมือนกันก็ต้องกล่าวนำเหมือนกันเหมือนกันระบบการ
ครับ อ่า เหมือนกัน ถ้าทำอะไรที่มีดีมีร้ายหรืออะไรก็แล้วแต่จะมี
ถูกต้องฮะมันก็มี
ครับ
อันเป็นไป
ถูกต้องครับถูกต้องใครที่ทำไม่ดีก็สิ่งที่เลวร้ายต่างๆใครทำดีก็ขอมันก็ต้องมีกับตัวใครที่
ครับ
ครับ
ทำไม่ดีก็มันก็ต้อง
คราวนี้พูดถึงบัตร
ครับ
นั่นหมายความว่าเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร ทุกคนต้องมีบัตร
ต้องมีบัตรครับ
ประจำตัว
ครับ
ออกไป
ถูกต้อง
ตามที่ต่างๆต้องมีบัตรอันนี้คุณผู้ชมเป็นเก็บไว้เป็นข้อมูลด้วยนะฮะอันนี้สำคัญ
ต้องมีครับ ครับผม
ใช่ครับ
ครับ
ในบัตรนี้มันจะบอกอะไรบ้างครับ ชื่อ
ชื่อ
ชื่อจุดรหัสสน เลขที่ประจำตัวนะครับ
อ๋อนี่ที่ประจำคือรหัสของตัวป่ะครับหรือยังไงครับ
ครับ ครับผมรหัสของเจ้าตัวเองครับ
พื้นที่ที่วิ่งอย่างของป่อเต็กตึ้งเนี่ยถ้าเป็นอาสาสมัครอาสาสมัครของเรามีหลายประเภทด้วยกันมีอาสาสมัครกู้ภัย
ฮะ ฮะ
อาสาสมัครบริการ
ฮะ
อาสาสมัครจราจรอย่างเงี้ย
อ่า
นะอาสาสมัครศิลปินอย่างศิลปินก็ไปอีกรูปแบบหนึ่งก็บัตรก็จะอีกสีหนึ่
อ่า อ่า
ต่อไปนี้เลย
อ๋อแยกชัดเจน
ก็คือใช่ฮะจะเปลี่ยนต่อไปนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นบัตรแข็งอย่างนี้เลยจะต้องมีเขียนมูลนิธิป่อเต็กตึงมีรูปภาพถ่ายนะครับเขียน
อ่า ครับ ครับ อ่า
ข้างล่างก็จะเขียนหมายเลขอันนี้เป็นของพนักงานถ้าจะเป็นของอาสาสมัครก็เขตไหนเขตใต้สนไหนรับผิดชอบนะครับแล้วก็จะมีวันเดือนปีข้างหลังก็จะมีระเบียบการต่างๆขาดอายุหมดอายุเหมือนกันอัน
ครับ ครับ ครับ
ครับ
นี้เหมือนกันเป็นอย่างนี้เหมือนกัน
เหมือนกันครับเหมือนกัน
เราจะมีเลือดกรุ๊ปไหนด้วยของเราจะใส่เลือดกรุ๊ปด้วยต่อไปนี้เราใส่เลือดกรุ๊ปครับอาสา
เออ
ครับครับ
แล้วทางร่วมมีการแบ่งไหมครับว่าเป็นอาสาสมัครกู้ภัยอาสาสมัคร
มีครับมีครับ
อะไรนะที่เสียงที่
มีแผนกกู้ชีพ
เป็นยังไงฮะอธิบาย
แผนกกู้ชีพก็คือหมายถึงว่าเกี่ยวกับคล้ายๆรถตู้รถมาพยาบาล
ขาวคันนี้นะฮะรถตู้คันนี้นี่คือกู้ชีพ
ชุดขาว คือได้รับการอบรมปฐมพยาบาลขั้นสูงขึ้นมาอีก
อ๋อ
นะฮะ
นี่คือถ้าเกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บหรืออะไรเขาเข้าไปดูแลได้
ครับผมได้ครับก็คือ
แล้วเขาแต่งชุดยังไงฮะ
ใส่ชุดขาวครับอันนี้คือ
นี่ป่ะฮะนี่ป่ะฮะ
ครับใช่ครับ
ชุดขาวนี่ป่ะฮะคุณผู้ชมครับนี่นะครับนี่คือกู้ชีพจะแต่งกายอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ
ฮะอันนี้ผ่าน
ครับ
แต่งกายอย่างนี้นะฮะ
คือทางร่วมกับทางตึงแต่งเหมือนกัน
คล้ายกันเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
อ๋อตึงก็เป็นสีนี้เหมือนกัน
เหมือน
ครับเป็น
นะฮะ
กันครับ
รถพยาบาลเหมือนกัน EMT เหมือนกันผ่านการฝึกอบรมขั้น
ครับอันนี้คือหนึ่ง นี่คือหนึ่งแผนก
ครับผม
advance ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง
ส่วนแผนก
จะมี
โทษนะ
ต่อ
ส่วนแผนกกู้ภัยอะนะฮะก็กู้ภัยเราก็จะมีเกี่ยวพวกเครื่องตัดทางอะไรพวกนี้นะเกี่ยวคนที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์แรงๆเนี่ยไม่สามารถเอาออกมาได้เราก็จะมีอุปกรณ์พวกนี้พวกเครื่องตัดทางนะครับซึ่งจะใช้ลดระยะเวลา
ครับ ครับ
ในการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
ฮะ
ให้ออกมาได้เร็วขึ้นนะฮะแล้วก็เป็นเกี่ยวกับพวกประดาน้ำอะไรพวกนี้นี่คือนี่หนึ่งแผนก
เราเขาแต่งกายยังไงครับ
ฮะก็คือแต่งกายลักษณะผมเลยครับ
ตึงก็แต่งเลย
ของตึงก็จะเป็นเนี่ยลักษณะถ้าเป็นพนักงานนะจะเป็นพนักงานกู้ภัยเนี่ยจะใส่สีนี้ถ้าเป็นรถเขตก็จะใส่สีภัยรถเขตที่ออกไปตระเวนเก็บศพตามที่เกิดเหตุต่างๆพยาบาลก็จะเป็นสี
อย่างนี้ป่ะฮะ ฮะ ฮะ ขาว
ขาวจะแยกแยะออกไป
เพราะฉะนั้นคนที่ใส่ชุดเก็บศพสีเก็บศพจะรู้เลยว่าคนนี้เก็บศพ
ใช่ครับจะรู้ทันทีรู้เหมือน
เป็นเหมือนกันไหมฮะ
เป็นครับเหมือนกันครับ
เราใช้สีอะไรฮะตึง
เราใช้ของผมของตึงนี่จะเป็นสีไผ่สีไผ่ก็เหมือนกัน
แล้ว
เราเข้าจากนิติเวช
สีไพรเหมือนกัน
ร่วมเราใช้สีอะไร
เหมือนกัน
สีไพรเหมือนกันครับ
นะอบรมผ่านการอบรมของนิติเวชเหมือนกันก็เหมือนกันเป็น
เพราะ
แบ่งชัดเจน
ชุดของ
อบรมมาจากที่เดียวกันฮะคือนิติเวช
ที่เดียวกัน ที่เดียวกันเพราะว่า
อย่างชุดขาวนี่ก็
ระเบียบการต่างๆเนี่ยทางสถาบันนิติเวชเป็นผู้กำหนดออกมาให้เราเอง
ครับ ครับอ๋อนี่ก็ทำให้คุณผู้ชมได้ทราบถึงนะการแบ่งที่ชัดเจน
ครับ
ครับ
ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะว่ามูลนิธิเราทำอะไรกันบ้างคราวนี้มาถึงคำถาม
ใช่ครับ
ที่อาจจะ ตรงๆนิดนึง
ครับ
ครับ
แน่นอนฮะทุกองค์กร
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนนะทุกวงการ
ครับ
วงการดาราวงการสื่อวงการแพทย์วงการตำรวจมันจะต้องมีคนดีและมีคนไม่ดี
ครับ ครับ
เกิดขึ้น
ครับ
ถูกต้องไหมฮะ ไอคนที่ไม่ดีที่มันเกิดขึ้นตรงนี้สิครับ เรามีมาตรการในการดูแลอย่างไร
คือในเบื้องต้นเนี่ยหลังจากเราสแกนมาแล้วนะฮะ
อืม
ในช่วงนั้นน่ะ
อืม
เขาอาจจะเป็นคนดีได้เต็มร้อย
ครับ
แต่เมื่อเราก็ไม่ทราบด้วยเหตุผลคนใดในบางครั้งอาจจะมี บางคนแล้วซึ่งเป็นส่วนน้อยอาสามูลนิธิเนี่ยเป็นหลายพันคนอาจจะมีแค่หนึ่งเดียว
อืม
นะที่อยู่ๆครับเขาอาจจะมีความจำเป็นอะไรของเขา
มันเหมือนปลาเน่าตัวเดียวทำให้มัน
ครับแต่ตัวเดียวแล้วทำให้ทั้งองค์กรเนี่ยมันเสียเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราก็พยายามที่จะ รัดกุม
อืม
นะฮะซึ่งไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาสาสมัครด้วยกันเอง
อืม
ก็เป็นหูเป็นตากัน
อืม
นะฮะรวมทั้งผมก็อยากจะฝากถึง ประชาชนทั่วไปนะครับนะถ้าช่วยเป็นหูเป็นตาได้ก็จะยิ่งดีขึ้น
ครับ
นะครับมาอย่าง เหตุที่เกิด อย่างเช่นมีคนแต่งเครื่องแบบมูลนิธิ
อ่า
ออกไปเรี่ยรายเงิน ตามสถานที่แหล่งชุมชนหลังตลาดนัดทั่วไป
คือเหมือนแอบอ้างอะนะ
ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยทั้งร่วมกตัญญูและป่อเต็กตึงเนี่ยไม่มีนโยบายตรงนี้
อืม
ไม่มีนโยบายที่ว่าจะให้คนไปถือกล่องรับบริจาค
อืม
ตามตลาดนัดตามแหล่งชุมชนเราไม่มี
ครับ
นะคนที่จะบริจาคของร่วมกตัญญูก็คือไปที่วัดหัวลำโพง
อืม
นะฮะแต่ถ้ามีเจออย่างนั้นปุ๊บ แจ้งตำรวจได้เลยครับ
เพราะฉะนั้นเราจะช่วยให้อาสากันเองนี่แหละ
ให้ดำเนินการเลย ครับผม
หัวหน้าอาสาเลี้ยแล้วแต่เนี่ยเพื่อนๆอาสาช่วยกันสอดส่องช่วยกันดูแล
ครับผม ครับ
นั่นคือวิธีการดูแลตรงนี้ทางตึ้งนะฮะทำไง
ใช่ครับ
ของตึงก็เช่นกันครับของตึงก็ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาหรือว่ามันก็ของธรรมดาฮะคนหมู่มาก
อืม
คน 3-4 พันคนเนี่ยถามว่าเราดูแลถามว่าทั่วถึงไหมก็ทั่วถึงระดับหนึ่งเพราะว่าเราจะต้องเอาระดับหัวหน้าจุดกับรองหัวหน้าจุดนี้เข้ามาดูแลด้วย
อืม อืม ครับ
และลูกจุดภายในจุดนี้จะต้องมาช่วยกันดูแลด้วยเพราะว่าเราจะปล่อยคนใดคนหนึ่งดูแลรับผิดชอบไม่ได้ถ้าเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นมาเหมือนกันนะทุกหน่วยงานก็เหมือนกันนะ
อืม
รับไม่ได้แน่นอน
ครับ
อย่างยิ่งของผมนี่ยิ่งผมบอกเลยผมบอกผมรับไม่ได้เลยถ้าเกิดเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นมานี่ผมบอกได้เลยว่าจุดนั้นทั้งจุดจะต้องรับผิดชอบทั้งจุดเลยจะต้องยุบไปโดยปริยายเลย
อ่า ไม่ว่าจะเป็นเหตุชกต่อยตีหรือมันมีระดับความรุนแรง
จุดตาย มีระดับความรุนแรงมีระดับความรุนแรงเหมือนกรณีชกต่อยกันเนี่ยเรา
มีครับมีฮะ
อ่า
ให้3ครั้งสมมติเราจะมีอะไร1 2 3ของเราเลยมาตรการของเรา1ความรุนแรงชกต่อยกันว่ากล่าวตักเตือนไปแล้วนะครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2คุณอาจจะไม่ได้
พ่อเขาเก็บรังมาเลยนะพ่อ
อืม
ในกรณีไปชกต่อยคุณอาจจะไปทำเรื่องอย่างอื่นที่มันเกิดขึ้นมา
อืม
ครั้งที่2แล้วนะโอเคพี่ถือว่ามันไม่รุนแรงเราให้โอกาส
อ่า อ่า
ครั้งที่2พอครั้งที่3นี่
อ่า
เราถือว่าผมพักงานคุณ6 เดือนหรือว่าถ้ามันรุนแรงกว่านี้ไปเราก็ถือว่าให้คุณพ้นจากการเป็นอาสาสมัครของมูลนิธิเลย
มีพักงาน
มีครับ
แล้วทางร่วมนะฮะ
ก็มีครับแต่
ระดับความรุนแรงเป็นไงสมมติชกต่อยสมมติผมเป็นอาสาร่วมแล้วผมไปเกิดมีปัญหา
ระดับความรุนแรง ชกต่อย ก็
พ่อบอกสามสี่สี่ให้หน่อย
มี ปัญหากับคน วัยรุ่นแถวนั้นผมอาจจะไปปฏิบัติหน้าที่แล้วก็
อยากได้สามสี่สี่
เดี๋ยวพ่อถ่ายนี่ก่อน
ไป
ใน
น้องวิก
ถ่ายทำไมล่ะ
ประชาชนก็ นะฮะ
ถ่ายทำไม
ไปเล่นเลย เล่นเล่นแพทเครื่องแม่ก่อน
เบื้องต้นเลยนะถ้าถึงขั้นชกต่อยทางร่วมกตัญญูเนี่ยก็ให้พักงานไว้ก่อน แล้วรอการสอบ นะฮะถ้าสอบมามีผลอะไรปุ๊บแต่ถ้าคุณผิดจริงเราก็ พักไว้สักเดือนหนึ่ง2 เดือน นะเป็นทันบนแล้วก็ทำทันบนไว้นะถ้ามีครั้งต่อไปคุณก็ออกเลยแต่ไม่ใช่ว่าครั้งต่อไปหมายถึงว่าคุณไปมีเรื่องชักชกต่อยครั้งหนึ่งไม่ใช่คุณไปมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถือว่าเป็นความผิดครั้งที่สองไม่ว่าจะคุณไปทำความผิดรูปแบบไหนคุณ
อ๋อไม่ใช่ว่าทำความผิด
ครับ
แค่ชกต่อยเนี่ยให้โอกาส3 ครั้งเกี่ยวกับชกต่อย
เปิด เปิดโชว์
ฮะ
แต่ไปทำความผิดที่มากกว่าชกต่อยหน่อยให้โอกาส3ครั้งตรงนี้
มันให้หน่อย เด็ก
ฮะไม่ใช่
ไม่ใช่
ไปทำอย่าง
ฮะ
สามครั้งสามครั้งของอย่างของมูลของผมเนี่ยนะของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งเนี่ยจะมีระเบียบของเราอยู่แล้ว
นี้กดเป็น
อืม
ถ้ามีปัญหาอย่างเนี้ยเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะเรียกเข้ามาเรียกเข้ามาเรียกเข้ามาใช่ไหมเรียกเข้ามาเสร็จเรียบร้อยเราจะมีตั้งกรรมการสอบกันด้วยถ้าสอบกันแล้วโอเคคุณรับไหมโอเค รับ
เบาๆนะไปนู่นเลย
ก็ถือว่าคุณเซ็นไป
อ๋อต้องสอบ
จะมี ก็มีการตั้งกรรมการสอบกันเราถือว่าเราจะมีชุดสอบของอาสาสมัครโดยตายตัวอยู่แล้ว เพราะของเราคนที่จะมาเป็นอาสาสมัครเนี่ยจะรู้เลยว่าจะมีระเบียบของเรา คุณเขียนใบสมัครมานี่คุณก็หมายความว่าคุณหมายความว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาคุณสามารถว่าลายเซ็นนั้นน่ะสามารถ ออกโดยปริยายเลย นี่ออกไหมฮะมันอยู่ในตัวของมันเสร็จเรียบร้อย
ส่วนฝั่งร่วมก็บอกก็ฝากเตือนคุณผู้ชมด้วยนะครับก็คือให้ดูละเอียดนิดนึงทางนโยบายของร่วมกับตึงเนี่ยไม่มีนโยบายในการแต่งชุดแล้วก็ไป
ครับ
ไม่มี
เรี่ยรายเงินบริจาคนี้ไม่มี
ไม่มีครับไม่มีของตึงก็ไม่มีครับ
ครับ
แล้วเป็นหูเป็นหายด้วยเป็นหูเป็นหูเป็นตา
ของตึง ใช่ของมูลนิธิป่อเต็กตึงก็ไม่ได้มีหลาย เรามีที่เดียวก็คือ พระพชัย
อ่า
นะทางสน.พระพชัยมูลนิธิป่อเต็กตึงแล้วมีที่เดียวนะครับเราไม่มีหลายที่มีที่เดียวเวลาใครที่จะนั่นใครที่จะมาไปบริจาคเรี่ยรายอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะโทรแจ้งกับเข้ามาได้
เฮ้ยไปอยู่ฝั่งนู้น เฮ้ย
แต่ปัญหาอย่างที่บอกกันนะครับบางทีมันก็มีปลา
ใช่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 
เน่าทะเลทำให้เน่าทั้งเข่ง
ฮะ ทั้งองค์กรเนี่ยเสียหมด
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะฮะแล้วคนที่แอบอ้างชื่ออย่างเงี้ยนะฮะเรามีมาตรการดูแลยังไงทางตึงเมื่อกี้นี้บอกทางนี้บอกมาแล้วให้
ฮะ
ก็มีนะฮะมีมาตรการของเราก็มีมาตรการก็อย่างเงี้ยพื้นที่ต่างๆบางทีก็บางทีมูลที่ร่วมมันก็ยังช่วยกันดูแลด้วย
ช่วยกันสอดส่องทางตึงทำยังไงฮะ อ๋อ
อย่างยกตัวอย่างอย่างสระบุรีอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ยกตัวอย่างบางที ไปเรี่ยรายตามบริษัทต่างๆแอบอ้างสวมเครื่องแบบมูลที่ป่อเต็กตึงไป
อ่า อ่า
อันนี้ก็ไม่รู้ถอดใส่อยู่นี่ก็เป็นอาสาก็ช่วยกันดูแลเฮ้ยมีไม่ชอบมาพากลไอ้นี่อยู่ดีๆไปแอบอ้างก็โทรไปบอกหัวหน้าจุดหัวหน้าจุดก็เข้ามาดูว่าเป็นลูกน้องในพื้นที่หรือเปล่าก็จับได้ก็มีก็จับได้ก็จับดำเนินคดีไปอะไรไปเหมือนกันให้ตำรวจดำเนินคดีตามลงโทษไป
อ่า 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 อ่าอ่า อืมอ่า งั้นอีกคำถามหนึ่งที่ผ่านมา
ครับ
มีการทำโทษอาสาสมัครเยอะไหม
วันมีปวดขี้ปวดขี้
เอาทางร่วมก่อน
ของร่วมนะฮะ
ปวดขี้
มีไหมมีที่แบบ
ไม่ เยอะครับ
ถือว่าไม่เยอะ
ถือว่าไม่เยอะครับ
ใช่
ส่วนมากจะเป็นเรื่องอะไร
กับปริ
เอาชักโครกนั่งเลย
ส่วนมากก็ทะเลาะ
เออ
พาไป
วิวาทกัน
ไปนั่งเลยนี่
หน่อย
นะ
มันเป็นอ่ะ
สำห รับปริมาณอาสาของร่วมสมัครอาสาสมัคร
แล้วพอแล้ว